ขอบคุณครับ
อันนี้ซ่อมไหม
ทางครับวันนี้หน่อยครับ ผมมาจูนรถอ่ะ
ไม่ครับ จูนรถเหรอ
ใช่เอาสูตรที่แรงที่สุดในโลกอ่ะแรงอย่างเดียวไม่มีเลี้ยวไม่มีเบรก
เออ ผมไม่มีสูตรคันนี้อะครับ
ไม่มีสูตรแต่ว่าจูนมั่วๆได้ไหม
แต่มั่วๆผมกลัวรถมันจะเสียดิ
ไม่เป็นไร ผมรวยแต่ว่าลงบินได้ไหม
ไม่ <laughs> ลงบินไม่ได้ครับ
เออนั่นน่ะช่วยกันหน่อยดิ
โจช่างช่างช่างช่วยเหลือไม่ได้ครับผม
ไม่ผมติดไว้ไงเดี๋ยวไปเก็บที่ N เอ็น ที อาร์ เอาผมเนี่ยผู้ก่อตั้ง ผมอูด เอ็น ที อาร์ ผมก่อตั้งโอเวอร์ดูไว้สภา
อ่ะ
แต่ว่าช่วยๆกันหน่อยได้ปะล่ะเดี๋ยวเขาจะเอาประตักมาจ่ายตะกี้ที่ผมไปเล่นการพนันมาเสียไปแสนห้าเนี่ย
โหช่วยช่วยไม่ได้จริงๆครับติด
มันแล้วมันจูนเองได้ไหมจูนเองได้ไหม
จูนเองไม่ได้ครับมันต้องให้ช่างเป็นคนจูนให้
งั้นงั้นจูนให้หน่อยดีสักนิดนึงเดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายตอนนี้ไม่มีตังค์ในบัญชีเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูเอาปะว่าแบบว่าศูนย์ศูนย์น่ะศูนย์ศูนย์น่ะอันเนี้ยผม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 เดี๋ยวผมจ่ายให้เลขอะไรเลขอะไร
อ๋อ มัน มัน เอ่อ คือจ่ายจ่ายนี้คืออะไรครับ
แน่นะเลขเลขเลขอะไรเดี๋ยวผมเอาอะไรให้ดู
เงิน หนึ่งเก้าสามครับ
หนึ่งเก้าสามใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยทั้งหมดในบัญชีแล้ว
โอ้โห
เอาโทรศัพท์ด้วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปในบัญชีให้ดูเอาปะ
คือ คือมันติดติดค่าช่องนั้นไม่ได้ครับจริงๆติดติดค่าจูนไม่ได้ครับ
เอาหรอไม่ลง ลงลงนามไงลงในนามไงเอางี้เอางี้เลยติดค่าจูนไม่ได้ผมขอเงินได้ไหม
อ๋อเงินหนักเลยครับ
ช่างห้ามให้เงินด้วยเหรอ
ใช่ครับห้ามไม่เงิน
ทำไมอ่ะ
มันเป็นการช่วยเหลือครับ
ช่วยเหลือเหรอไม่คือผมอะถังแตกมาช่วยเหลือประชาชนแต่ไม่ได้ช่วยเหลือแก๊งนี่ใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ เออมันมันช่วยเหลือไม่ได้หมดเลยครับ
โอ้เสียใจจุงเดี๋ยวไปหาตังค์แถวนี้ก่อนเท่าไหร่นะค่าจูนเท่าไหร่
เอ่อหนึ่งหมื่นกับเหล็กร้อยแท่งครับ
โอ้โหเยอะแล้วแล้วทำไมถ้าไม่เอาเหล็กอะ
ก็หมื่นสี่หนึ่งหมื่นสี่พันครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสี่พันถ้วนครับ
ทวนใช่ไหมได้
ใช่ครับ
ต้องใช้อาชีพเก่าแล้วแหละไอ้สัตว์
โค้ชอันนี้รถอะไรอ่ะ
ขายต่อเอาไหมหนึ่งหมื่นสี่พัน
ฮะ
อ๋อไอรถไอ
ต้องใช้อาชีพเก่าซะแล้วล่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันใช่ไหม บางทีแม่งก็ต้องใช้ชีวิตเข้าแลกอะบางทีอะ ยัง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  มาแล้ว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 
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกู
ไอ
เฮ้ยพนม พนม
หยุดนี่คือการอะว่าไงครับลุงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามาได้หนึ่งหมื่นห้าพัน
ไม่ไม่ไม่งั้นเราอย่าทักกันเลยดีกว่าลุงไป
มึงเอามาไอ้หนูเอามาหนึ่งหมื่นห้าพันกูจะไปจูนรถมึงจะไปกูไหมเนี่ยกูได้รถคันใหม่มามึงมาดูดิ มึงเอาตังค์มาเอาตังค์มา
แป๊บนึงนะลุงเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ทำไมทำไมโอ้โหลุงผมเพิ่งขายเหล็กให้ดูไว้มาเนี่ยผมกลัวเขาเนี่ย
ใช่เหรอ เอามาหนึ่งหมื่นห้าพันกูยืมก่อนกูไปลงทุนมาหมดแล้วแสนหนึ่ง
จะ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 ไหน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 รถ แป๊บนึงลุงแป๊บนึง
อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไหนไหนแล้วลุง
มาดูมาดูมาดู
ลุงผมขอปล้นลุงหน่อยได้ไหมผมมีไฟฉายเนี่ย
ปล้นเฮียอะไรไม่มีเฮียอะไรปล้นเลยสัตว์ตอนนี้
อ่าลุงไม่มีอะไรแต่แต่ลุงมีรถตั้งล้านห้าป่ะเนี่ยคันเนี้ย
เนี่ยคันเนี้ย
มันล้านห้าไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มึงดูทะเบียนดิ
ไปเลยครับ
เอามาเอาตังมา หนึ่งหมื่นห้าพัน
ไม่ลุง
สามสามสี่
ลุงจะไปทำอะไร
กูจะไปจูนรถนี่ไงเอารถที่แรงที่สุด
ลุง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 จะคืนตอนไหนลุง
คืนตอนที่กูมีอ่ะกูมีอยู่แล้ว
หนึ่งหนึ่งเลยนะลุง
หนึ่งหนึ่งอะไรไม่ใช่สามสามสี่
เอาผมไปด้วยได้ไหม
มาไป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 ไอ้เฮียช่างแม่งโคตรขี้งกเลยไม่ให้ตังกูอ่ะ
ไม่ ไปทำอะไรอ่ะ
มันบอกว่าช่างห้ามให้เงินประชาชน
ลุง ลุง
อะไรมึงพูด
ลุงจะคืนผมจริงๆใช่ไหม
มึงมึงมึงพูด normal ดิไม่ได้ยิน
ลุงลุงจะคืนผมจริงๆใช่ไหม
คืนกูมีก็คืนน่ะถ้ากูไม่มีกูไม่คืนน่ะแค่นั้นเอง
แทบทั้งคืนเลยนะนี่ ตรงนั้นน่ะ แทบทั้งคืนเลยนะ
ใช่ฮะ
ใช่
เมื่อกี้นี่กูไปเล่นสี่ห้าหมื่นกูได้สองแสนแล้วแต่กูโลภไงกูลงไอ้นี่ไปอ่ะ
เล่นอะไรมาลุง
เฮ้ยนี่ไงโอเวอร์ โอเวอร์ครับ โอเวอร์
ว่าไงครับ
อ้วนอยู่ป่ะอ้วนอยู่ป่ะนี่เพื่อนเก่าอ้วนเองอะดำอะดำอะ
ชื่ออะไรนะครับ
ผมอูด อูดโอเวอร์
นู่นครับพี่วันอยู่นู่นครับ
อยู่
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ใครครับเนี่ย
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นู่นครับ
ไหนวะ เนี่ยเหรอ
นู่นครับนั่งน่ะเห็นไหมสุดหล่อ
เฮ้ยอ้วน อ้วน
ครับลุง
มีเงินสักแสนไหม
โอ้โห ลุงมาถึงลุงขอตังค์ผมเลยอะเนี่ย
จะไปออินอ่ะเสียไปแสนหนึ่ง
โอ้โห ลุงแบบคิดจะแบบแบบมาหาผมแล้วแบบทักทายอย่างเงี้ย
ก็มาจูรถนี่ไงสามสามสี่ขอแสนหนึ่งน่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเอามาคืน
โอ้โหแสนโอ้โหลุง
โอ้พี่เขาเพิ่งขอผมไปหมื่นห้าเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวมีเอามาคืนแต่ถ้ามีนะถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ไม่คืน
ถ้ามีนะลุงใช้คำว่าถ้ามีด้วยเหรอ
ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปฆ่าน้าศิลาได้เดี๋ยวกูก็ยึดอำนาจไปแล้วเดี๋ยวกูก็เป็นใหญ่แล้ว
โอ้โหค่านาศิลาได้จิตอำนาจ
กูกูจะเปลี่ยนเข้าข้างเป็นดูไว้กูจะมาเข้าข้างโอเวอร์เลย
ก็ โอ้โห
เฮ้ยแต่ว่าแต่สล็อตว่างไหมเนี่ยกูจะเข้าแก๊งจริงแล้วเนี่ยกูอยากใส่สูทดำอ่ะ
ตอนนี้เต็มอยู่ครับลุงแต่อนาคตไม่แน่ครับอนาคตไม่แน่
เออแล้ววันไหนจะว่างอ่ะ เอองั้นกูจองนะกูจองสล็อตหนึ่ง
ได้ได้ได้
แต่ว่าแต่ตอนเนี้ยสามสามสี่กว่าสักแสน
ไม่ค่าจูโร่มันไม่ถึงลุง
ไม่จะไปเล่นบาคาร่าต่อไงจะไปทำทุนไม่เดี๋ยวทำทุนมาคืนเลย
ผมไม่สนับสนุนผมผมไม่สนับสนุนคนเล่นไพ่
ไม่ได้เล่นไพ่จะไปทำงานพอดีจะไปซื้อรถรถหลายโลเพื่อมาขนของไงจะไปตกปลา
โอ้ โห
เออนิดเดียวแสนเดียวเองนี่แสนเดียวเองโอเค
เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ลุงตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่งอะลุงเดี๋ยวลุงตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่งอะลุงตั้งสติแป๊บ
โอเค เอา
เฮ้ย พี่พี่เขาเพิ่งขอผมไปหมื่นห้าเมื่อกี้เนี้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวลุงตั้งสติก่อนลุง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 ตั้งสติแป๊บหนึ่ง ลุงตั้งสติแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเผื่อลุงลุกขึ้นมาลุงจะมีสติขึ้นมาใหม่ ลุงอาจจะไม่ได้ขอตังค์ผมเหมือนเดิม
เชี่ยโคตรเท่เลยอะไรอ่ะ มาให้สักอันดิ
พอไปเล่นว่าลุง ลุงลุงอ่าลุงลุงเรียกอะไร
สามสามสี่ เชี่ยฉีดยา
ลุงก็ใส่ช่องลุงก็กดเลขแล้วก็มันจะมีขึ้นมาให้ลุงคำว่าป้ายยาสลบอ่ะ
ไม่ แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ลุงไม่อยากเพิ่งใช้แถวนี้นะ
แต่ลุงยังไม่ใช่แถวนี้
ไม่ได้ใจไม่ได้ใจไม่ได้ใจอ่ะงั้นเอามาห้าหมื่นละกันตั้งทุนจะไปซื้อรถมันมันมี
เขา
อ่า
ห้า
มัน
นี่นี่นี่ลุงลุงกด
หมื่น
เออเอออย่าอ้วนโคตรใจดี นี่แหละโอเวอร์ที่กูนับถือเป็นอย่างนี้นี่แหละ ไม่เสียแรงที่ดูแลมา
โอ้โหลุงลุงเลขอะไรลุงเลข
จับสามสี่ครับ
นี่ลุงยังไม่นอนอีกนะเช้าแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ยังยังเอ้ยช่างเอาเงินมาแล้ว
ครับผม
เอาคันนู้นอ่ะจูนคันนู้นอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คันเนี้ย
คุณมินิใช่ไหม
ใช่มินิ
ลุงลุง
เออ พี่แกนอยู่ไหนอะ
ลุง ลุง
อะไร
สักสักครู่นะครับเดี๋ยว
ดอกดอกแสนห้านะครับ
แต่ถ้าเฮียอะไรเดี๋ยวไปที่ไงเดี๋ยวจูนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างจูนคันนี้มาครับสักครู่ สักครู่ครับ
อันนี้เป็นของพี่ศิลาเลยนะถ้าจูนไม่ดีผมก็ไม่รู้นะว่าจะคุยกับช่างยังไงอ่ะ
อ่าแล้ว
ไม่เดี๋ยวลุงแล้วทำไมทำไมลุงจะจูนลุงลุงจะจูนรถคันนี้อ่ะ
อยากได้แรงอ่ะ มันไม่แรงอะเด
มันก็น่าจะแรงได้แค่นี้อ่ะลุงถ้าจูนอ่ะ
ถ้ามันแรงได้อีกปะ
มันไม่ได้แล้วลุงมันสูงสุดมันมันคือมันคือมันจะเป็นแต้มลุง
อืม
ใช่ครับแล้วพอเป็นแต้มอ่ะมันน่ามันน่าจะใส่ได้สูงสุดแค่
อืม อ่
ไม่แล้วลุงเอารถ
สิบแต้มครับ
า
ใครมาขับลุงทำไมป้ายทะเบียนสวยจังอ่ะ
อันนี้รถนะศิลาอันนี้รถนะ วัดหนึ่งอ่ะรถนะ
อันนี้รถน้าเหรอ
ใช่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  ไหนช่างช่างดูดูสูตรมันมันมันแกะสูตรได้ปะสูตรอันเนี้ยหรือว่าไม่
ได้ครับลุงแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องเสียแต่ก็ต้องเสียค่าอันนี้เหมือนเดิมนะลุง
แกะสูตรจะได้ครับ
อ๋อ
ค่าหมื่นเอ่อค่าดูหมื่นเป็นหมื่นเหมือนเดิม
งั้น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 ดูให้หน่อยผมเอาความแรงเต็มที่อะครับถ้าถ้าจูนไม่ดีก็ก็ผมอะผู้ก่อตั้งเอ่อโอเวอร์อะก็อ้วนอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
นะ
ก็ผมไม่ได้อยากขู่หรอกนะเอาจริงๆอะแต่อ้วนอยู่นี่อะ
เดี๋ยว
ลุงลุงขู่ลุงขู่ช่างไม่ได้ลุงจะติดแบล็คลิสต์
เด เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะล้อเล่น
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอช่างที่ว่ามีสูตรจูนไอ้มินิมารอสักครู่ครับ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
พี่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 ข้างบนฝากระโปรงอะพี่ พี่
ครับว่าไงครับ
ไม่ครับ
พี่ถ้าถ้าถ้าพี่จะแทงเขา พี่ผมไม่ได้มากับลุงเขานะพี่แทงพี่แทงคนเดียวนะ
จะแทงทำไมล่ะจะแทงลุงทำไมล่ะ
ไม่
เราทำไมเขาดูใหญ่ๆแต่พี่
เดี๋ยวคนก็นับถือลุงสิ
ไม่ที่กูใหญ่กูมีปากเฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวไม่นอนกันเหรอเนี่ย
ไม่ตอนนี้ผมกลัวพี่อะ
ยังครับลุงยังครับ
ทำอะไรกันอ่ะ
ก็ทำงานไปเรื่อยครับลุง
เพิ่งทำงานเสร็จครับ
ลุงแต่หมื่นห้าผมทั้งทั้งคืนเลยนะ
อืม ถ้ามีเงินได้แต่จะคืนถ้าไม่มีก็ไม่คืนไงก็บอกอยู่นี่ไง
อะฮะอะไรนะไม่มีไม่คืน
เออ
<laughs> พี่ว่าในไปเท่าไหร่เมื่อกี้
ลุงเกินไปเปล่า
ห้าหมื่นห้าหมื่นไม่เป็นไรซีเรียส
<laughs>
โอ้ไปนู่น ลุงเขาจ่ายกับกูหมดหมดมากกว่านั้นอีก
กูว่าจะขายรถที่นู่นมามาที่นี่อยู่นะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ที่ไหนอะลุง
โอ้
จริงปะเนี่ย
โห
เออเห็นน้ามันบอกว่ามันมันแลกกันได้แล้วเว้ย
น่าจะได้แล้วผมได้ยินน้าพูดอยู่
ไปแลกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย จะซื้อรถสักคันหนึ่งไว้ทำงาน
ไม่แล้วอันนี้นาเขาให้ลุงไว้อันนี้นาเขาให้ลุงเลยเหรอ
ลุงลุงลุงขายลุงขายลุงขายนี่ดิ ลุงขาย อาสามสี่ที่นู่นดิลุง
โอ้ไม่ได้ดิตัวนั้นตัวดีเลย
<laughs>
อันแล้วคันนี้นาเขาให้ลุงมาใช้แบบอันนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่ต้องคืนเงี้ยเลยเหรอ
ใช่เขาบอกขายขายได้เลยว่าจะไปขายอยู่ไม่
เวอร์
ไม่เดี๋ยวตอนเนี้ยกูกำลังเซ็นมรดกอยู่ ตอนเนี้ยกำลังวางแผน
ไม่ลุงแต่แต่รถรถมินิคันนี้นี่ล้านห้านะ
ใช่หรอ
นั่นแรงเยอะแพงมากเลยพี่
ล้านห้านะลุง
แล้วขึ้นอาวุธอาวุธกี่ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
อีกที่หนึ่งนั่น
อาวุธชิ้นหนึ่งประมาณสามสี่ล้านสองสามล้านครับ
สอง สามสี่เอ็ม
โอ้ยอันนี้หมายถึงอาวุธฉลามไหม
ใช่ประมาณนั้น ใช่ครับแค่แค่อันนี้แค่ฉลามนะครับ
ใช่ใช่ลุง
อันนี้ฉลามคืออ่อนสุดปะถ้าไม้อ่ะ
แค่ฉลาม ไม้มัน หนักอะดิลุงตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับถ้าจะเป็นไม้พูมันหนักครับ
ใช่ไม้มันหนักมาก
ช่างครับคันนี้ครับ อยาก
สวัสดีครับ
อยากอยากดูว่ามันแบบเพิ่มความเร็วได้สุดกว่านี้ไหม
คือยังไงนะครับ
อยากให้มันแรงที่สุดอ่ะ
คันนี้เหรอ
ใช่ น้าบอกว่ามันมันไม่แรงอ่ะมันบอกว่าจูนได้อีกอ่ะ
อันนี้ใครอันนี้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 แกนปะเนี่ย
ไอ้นี่แค่
ใช่ครับ
อันนี้แกนเรางี้มึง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 เปิดกล่องให้ลุงเขาอ่ะแล้วก็บอกลุงเขาไปอธิบายว่ามันเป็นยังไง คือแต่กูแต่กูดูทรงแล้วคือรถเนี้ยมันน่าจะตั้งบูธสิบไปแล้วมันน่าจะจูนเพิ่มไม่ได้แล้ว
ได้ครับ ไม่นะ อันอันแล้วสรุปอันนี้รถรถลุงหรือรถน้า
ของลุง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 ของ
รถผมครับรถผม
อ๋อ
ลุง
มีเหล็กไหมผมไม่มีเหล็ก
ไม่มีอ่ะมีแต่ตังค์อ่ะได้ไหมอ่ะ
เหล็กผมหมดเลย
ขอ ขอซื้อเหล็กจากช่างคนอื่นได้ปะ
พร้อมพร้อม พร้อม
อ่าซื้อเหล็กซื้อเหล็กได้ไหม
พี่แกผมมีเลยขายให้อ่ะ
อ่าขายขายให้ลุงเขาร้อยร้อยแท่ง
โอเค
เท่าไหร่ครับไม่ผมผมรวมจ่ายทีเดียวเลยได้ไหม
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
จะได้ไม่งง
อ่า
เนี่ยลุงลุงลุงให้ช่างไปเลยหมื่นสี่นะให้ในแกนในแกน
ได้ได้
หมื่นสี่
เอาตังค์ไปเลยหมื่นสี่ก็ได้
ได้ครับสอง
เลขเลขเลข
ในแกนไปแบ่งกับช่างหน่อย
หกหกครับ
เลขอะไรครับ
อินเอาเหล็กมาสองหกหก เลขสองหกหกครับ
สองหกหก
ผมครับกล่องแป๊บนึงนะครับ
ครับได้ครับ เจอกูจะวางยาช่างอะไรอะ
พี่ชายที่ผม
มีอาหารปะมีอาหารปะขอหน่อยขอหน่อย สามสามสี่สามสามสี่อ้วนมีไหม
ผม ของผมของผมไม่มีอะพี่
มีใครมีอาหารบ้างอ่ะ
อะไรนะครับ
พ่อหนุ่มสุดหล่อมีอาหารปะ
ลุงมีข้าวพี่ว่ามีข้าวปะผมเพิ่งกินอะลุงเฮ้ยผมมีเปล่าอะไรลุง
อ่าสามสามสี่ครับ ขอบคุณครับ
ลุงมา
เอาวันเนี้ย โอเคแจกได้ละครับ
ลุง ถ้าถ้าถ้าออกไปเอาผมออกไปด้วยเด้อ
ลุงครับลุงลุงจะเอาสูตรลุงเองหรือว่าลุงจะเอาสูตรที่ผมแบบเคยเคยจูนอะไรเงี้ย
ครับ เอา เอาสูตรช่างเลยเอาแบบโคตรมหาแรงอ่ะเอาเน้นแรงอ่ะไม่เน้นทรง
เอาง่ายๆในแกนเอาแบบไม่มีเบรก ตรงแรงอย่างเดียวอะทำมันทำได้ปะคันเนี้ย
ใช่ แรงอย่างเดียว
ทำได้ครับทำได้
เอาเชิญเลยครับผมเอาแรงอย่างเดียวครับ
เอาแรงอย่างเดียว
อันนี้ลุงมาช้าไปนิดนึงนะไม่งั้นผมมีคันหนึ่งนะ
คันหนึ่งขาย
วิ่งวิ่งทางตรงสี่ร้อยแต่ผมขายทิ้งไปแล้ว
คันคันเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอีกคันหนึ่งครับเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
ลุงลุงเดี๋ยวพอจูเสร็จลองซัดกับผมสักเสาว่าลุง
ได้ได้
ผมไปเอาไอ้รถนั่นมา
ขอหลุดโลกอ่ะช่างเอาแบบหนีตำรวจได้อ่ะ
ลุงไม่เอาแบบเลี้ยวเบรกอะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะครับ
ไม่เอาแรงอย่างเดียวเลยถ้าแรงได้ก็แรงอ่ะแบบหลุดโลกอ่ะ
แรงอย่างเดียวก็คือ แต่ลองลองดูครับแต่ลองดู คือไม่ไม่สนอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่สนเอาแรงเน้นแรง
นะครับ
คือปกติอ่ะหนีตำรวจอ่ะรถตำรวจมันแรงกว่ารถเราปะ
ส่วน ส่วนมากก็ จะแรงกว่ารถเรา
แต่ถ้าเราจูนความแรงอ่ะ
เราก็แรงกว่าครับ
อ่ะงั้นจัดไป ทำไมช่างที่นี่แม่งหล่อจังว่า
ผมรอดสุดในอู่ละ
ใช่หรอ เป็นช่างนี่ยากปะผมอยากเป็นอ่ะ
อืม ไม่ยากนะครับ
จริงๆอ่ะผมเป็นคนก่อตั้งช่างด้วยนะรู้ปะ
ใช่ครับลุงลุงนี่คือช่างรุ่นแรกเหรอ
ใช่ผม ผมเนี่ยเป็นคนก่อตั้งช่างเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนอ่ะเอาจริงๆแล้วเมื่อสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่มีช่างใช่ไหม แล้วที่เนี่ยผมอ่ะเกิดการแต่งรถแล้วผมก็คิดเล่นๆว่าเฮ้ยถ้าไอ้เชี่ยถ้ามีมีคนมาแต่งรถให้เราเป็นช่างเนี้ยแม่งจะเท่ขนาดไหนวะอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็เลยมีช่างเกิดขึ้นทุกวันนี้ไง อันนี้จริงๆเนี่ย
ครับลุงผมผมจูนรถอยู่
เพราะว่าผมไป ผมไปแต่งรถใช่ไหมผมก็คิดว่าเออไอ้เชี่ยถ้าแบบมีคนมาแกล้งเราเปลี่ยนสีรถเรามั่วซั่วเรื่องจะเป็นยังไงวะอะไรประมาณนั้นแล้วแม่งช่างบิดเงินเราจะเป็นยังไงวะ
ครับผม
แต่แม่งมันมันเป็นช่างดีดีขนาดนี้ดิจริงๆแล้วอ่ะ
ถูก ผม save เลยนะ
เอาเลยครับ
โอเคครับ ผู้ อะไรนะต้องเรียกอะไรหัวหน้าช่างวะเนี่ย
ใช่หัวหน้าช่าง
ผู้ก่อ แต่เดี๋ยวลุงเอารถเข้ามาเก็บในนี้ครับผมเปิดประตูให้
ต้องเก็บก่อนเหรอ
เก็บก่อนครับให้มันบันทึก
เฮ้ยดีนะเนี่ย เฮ้ยดีดีนะเนี่ยมันก็ไม่ได้เลี้ยวยากอะไรนะ
เออ แต้มมัน แต้มแต้มมันตันแล้วผมที่เหลือผมก็ใส่เดี๋ยวให้หน่อยเดี๋ยวมันใจนี่
และและและแต้มเก่าอ่ะคือมันไม่ได้เต็มใช่ไหม
ใช่ครับ ผมจัดให้ละ
เชี่ยเร็วได้ว่ะ ขอบคุณมากครับ
งานดำได้อะสูตรสูตรเนี้ย
จัดไป
ลุยเลย
เธอจะรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน
โอ้ย
ขอบคุณมากครับอ้วนเดี๋ยวเจอกัน
เธอรู้ดีเจอเดี๋ยวเลิกหายไปแบบนั้นและไม่บอกกับคนใหม่
อ้วนไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันครับโอ้ย
ไอ้ยลุงลืม
ไม่ได้ทัน
เออขึ้นมา
จะดึงผมดิเดี๋ยวผมโดนแทง
เตรียมใจ
เดี๋ยวกูกลายเป็นฝุ่นละอ้วนเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมไปซิ่งเล่นละ
ครับครับลุงครับผม ครับผม
ผมผมขอถ่ายป้ายทะเบียนแป๊บนึงครับผมลืม
รู้ว่าเธอไม่เคยรู้
เอาเหรอ เชิญครับเชิญครับ แป๊บนึงดิเดี๋ยวเพิ่งถ่ายเลยอะ
นี่คือ
ถ่ายหน้าผมไปด้วย
ใช่
แมคโดน
ถามจริง
อ่าแล้วผมถ่ายใหม่
เดี๋ยวได้ปะ
ลุงลุงนั่งใหม่ลุงนั่งใหม่มันบังไม่เห็นป้ายทะเบียน
อ่า เนี่ยมีคนมาบังผมเนี่ยใครเนี่ย ใครวะเนี่ย
มันไม่เห็นลุงอ่ะอย่างนี้ถ่ายไม่ได้เนี่ย
ใครไว้โทนี่เหรอ
ไม่ใช่ครับลุงมันชื่อเซน
<laughs> มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย
<laughs>
อ่ะนั่งอ่ะนั่งเลยนั่งนั่งนั่งถ่ายด้วยกันคนละข้าง นั่งฝั่งนู้นเลย อ่า ได้ไหมครับ
ทะเบียนไม่เห็น
มัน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 ไม่เห็นทะเบียนนะดิ
โอ้ยก็เอาด้าแทนไม่ได้หรอด้ามันก็คือทะเบียนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมีปัญหานะเผื่อรถลุงมีปัญหาลุงจะได้ไม่ต้องเสียเงินอีกไงโอเคโอเค
ไม่เป็นไร
ผมเทิบเองก็ได้
ผมผมไม่ผมไม่เอาประกัน
ไอ้นี่แกไอ้นี่แกบอกกูเดิมเองก็ได้
ได้ไหมได้ไหม
ขอบคุณครับ
ครับผม เจอกันครับ
ครับลุง
ไปเข้าการพนันแป๊บต้องรวยแหละ